ตอนนี้เรายังอยู่ที่
สวนสัตว์
โบนันซ่าเขาใหญ่ มาเร็ว มาดูยีราฟกันทุกคน อันนี้เป็นกรงนกนะคะกรงนกอู้
เอาตรงเลยนะ
กรีน
อาหารนกให้ตรงไหน
มาคอ มาคอ
หนูจะให้เขาอยู่
ฮัลโหล สวัสดีพี่จีราฟ พี่เบิ้ม พี่เบิ้ม เขามองหน้าประมาณแบบว่ายังไงมนุษย์ เจ๊เพงนี่ไงเอามาให้ยีราฟกิน
อีกตัวอาจจะกินก็ได้
ใช่ค่ะ
เขาไม่ยืนกินต้นไม้แบบใบไม้ที่มัน
ใช่เขากินใบไม้ค่ะเขากินใบ
ใบมะเขือ
อมอ้ำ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 เจ๊เพงดูเจ๊เพง
เรามีการจะแย่งกันแล้ว
เอาไหม
ทำอะไร
ฮะแม่นี่ไงเอาให้เขา
แม่ทำไมนกกระจอกเทศส่วนหลังของเขาแบบขนรุดอย่างนั้นน่ะ
เขาวิ่งมากเขาผัดใบได้ลูกพวกนี้ เดี๋ยวก็ขึ้นขนเออผัดขน เดี๋ยวก็ขึ้นมาอีก
ใบวะซัน
<laughs> เหมือนใบต้นไม้
ผัดขน
สวัสดียีราฟได้โปรดได้โปรดหันมาคุยกับฉันหน่อย
มาลายฉันสงสารเธอมากเธอโดนเหยียบทุกวัน
ม้าลายคือน่ารักมากแม่ชอบม้าลายแม่ชอบเสื้อผ้าลายม้าลายทุกตัว
ยังไม่สนอีกยังไม่สนอีกเออ
พี่ยีราฟ
เฮ้ยอันนี้มันติดเสื้อไว้แม่ดูสิ
พี่มินทำการทดลองมาแล้วพี่ยีราฟของเรา เจ๊แพง เจ๊แพงพยายามจะให้แต่ด้วยความที่เจ๊แพงตัวเล็กเกินไป ก็คงจะเอาไม่ถึง
เขาอาจจะกินลูกแดงก็ได้อุ้ย
บรรยากาศดีมากทุกคนร่มรื่นไม่ค่อยมีคนเพราะว่าช่วงนี้
มันไม่มีคนเราเลยถอดแมสนะอย่าดราม่ากันนะไม่มีคนเราถึงถอด
ไม่มี คน คือแทบจะไม่มีใครเลยแทบจะมีแต่ครอบครัวเรา โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในสัตว์กรงต่อไปกันยี่